บ้านเดี่ยวทำเลทองที่มีส่วนกลางครบ แล้วก็ยังติดกับถนนบางคล้าแปลงยาว ต้องแนะนำที่นี่เลยค่ะโครงการบ้านไม้ฟ้าโฮมอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราบ้านนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน
ค่ะ
2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ความพิเศษของบ้านหลังนี้คือมีเพดานสูงถึง 3.9 เมตร สูงเกือบเท่าบ้าน 2 ชั้นเลยค่ะสร้างด้วยวัสดุอย่างดีโครงสร้าง
ค่ะ
smart block เบอร์ 5 ช่วยทำให้บ้านเย็นประหยัดไฟโถงกว้างมากๆค่ะทุกคนเราสามารถวางโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่เพิ่มได้อีกด้วยที่เดินเข้าไปในบ้านรู้สึกโปร่งโล่งสบายมากๆเลยไปกันที่ห้อง
ห้อง ตอน ค่ะ
master bedroom ขนาดใหญ่ห้องนี้ใหญ่มากจริงๆค่ะทุกคนสามารถวางเตียงขนาด king size ได้สบายๆเลยห้องน้ำในห้องเนี่ยเขาก็ยังแบ่งพื้นที่โซนแห้งและโซนเปียกไว้อย่างชัดเจนที่ห้องนอนที่
แล้วห้อง ไปกัน
2 ห้องนี้ก็กว้างไม่แพ้กันค่ะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยมีส่วนกลางครบครันที่สุดในบางคล้าแล้ว
ที่นี่
ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ให้น้องๆได้มาเล่นสนุกกันตรงนี้ได้ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด
ได้
24 ชั่วโมงฟิตเนสสระว่ายน้ำที่นี่เขาก็ยังมีบ้านเดี่ยว
แต่
3 ห้องนอนและบ้านแฝด2ห้องนอนพื้นที่กว้างให้เราเลือกกันอีกด้วยเดี่ยวในราคาเริ่มต้นที่
บ้าน
2 ล้านกว่าเท่านั้น
อยาก